โดย
น้องแอนนา
อืมมื้อใดเพิ่นสิมาขออ่ะเว้า
ดีใจน้ำลาย
เพิ่นว่าวิทย์บุญออกพรรษา
เบิ่งดู ออกพรรษาบ่
โอ
โดย
้
อืมเพิ่นบ่ได้ตัวบ่ถามเพิ่นคักแน่แหละ
เพิ่นบ่ได้ตั๋ว
<laughs>
โอ้บ่ได้ตัว
โดย
อ่ากับพ่อกับแม่เพิ่นก็เว้าแล้วบ่กับพ่อแม่เจ้าน่ะ
อืม
เพิ่นก็เว้าแล้ว
คุยแล้วบ่น้องล่ะ
โอ้คุยแล้ว
ค่าดองเท่าไดบัด
ค่าดองหกหมื่นคือส่ำปลาสะแวงแต่กี้
โอ้
อ๋อเริ่มต้นใหม่คือซ้ำเก่า
ถ้าลองหกหมื่น โดยๆก็มีคำนำบ่ล่ะมีบ่
<laughs> มีเท่า มีบ่
ก็มีอยู่
โอ
พวกงัว้เด้มีบ่งัว
งัวบ่มี
โอ้สุดในว่าหก้หมื่น
โอ หกหกหมื่นแล้วก็คำจักบาท
คำหนึ่งบาท
โอ้หนึ่งบาทอื
อืมทองหนึ่งบาทพี่น้องเลยเนาะ
มโดยโดยโดย
แล้วก็รวบๆแล้วก็ประมาณ บ่ฮอดแสนเนาะหรือว่าแสนหนึ่งแหละเนาะ
แม่น โดย
เพราะว่าทองช่วง เปิดภาพมาป้าตัวเด็ดจ้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อเช้านี่ ตกคิดว่าสิบ่หยุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดย กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในเด้อว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตาซาแนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมาพบมาพ้อกันมื้อนี้กลับมาหาน้องแอนนาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวข่าวว่าหนุ่มไทยสิมาขอเพิ่นแม่นอีดีบ่เนาะ เขามาหาเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยตุ้ยเพื่อนให้นางอันนี้ อืมเป็นไงพี่น้อง อ่าทาง เพื่อนน้องไอ้นาเพื่อนพี่สาวเพื่อนนั่นแหละ แต่มันไกลตลาดนัดเนาะมันคือโบเก็บโบกวาดแท้นี่ เนาะ สบายดีล่ะ โดย ว้าวมาพร้อมกับสายเดชแสงแดดเลยเหมือน ชีวิตสดใส <laughs> ขออนุญาตนิบไม้เป็นก่อน อ่าตัวยายไม่ได้ไปนาบ่ม
ฝนตกก็เลยบ่ได้ไป
เอาแล้วได้ดำนาน่ะ
มันกะครึ่งตา
ก็ครึ่งตาดำอยู่บ่ล่ะ
ก็ดำอยู่
โอ้ฝนตกน้ำมากบ่
สินำมากอยู่แหละ
อืมโดยโดยโดย อ๋อตัว ตลาดนัดเพิ่นก็บ่ค่อยเก็บปานใดเนาะมันบ่เผาขยะหั่นนะ อ่ะขนมมาฝากน้องเพิ่น <laughs> เออเนาะแม่นอยู่ดีบ่ ว่าอ่าหนุ่มไทยสิมาขอนะ
ก็แม่นอยู่
อ๋อแบบแม่นอยู่บ่วะแม่นอีดีตินาง อืม เบิ่งค่ะเปิดแล้วบ่ไหม เออโอเคเดี๋ยวเอาบ่น้องเว้าหยังเด้บัดนี้เนาะ อืมทางใดบัดนี้คนทางใดบัด
ร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ด โอ้ ผู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่น
ก็รู้อยู่แต่ว่าชื่อเพิ่นก็ร้อง ยากแหน่
ชื่อยาก
แม่น
ชื่อคือเกาหลีบ่คือยากแท้
ก็ชื่ออ้ายอุดมหั้นแหละ
อุดมบ่โอ้บ่ยากดอก เพิ่นก็โทรมาคุมื้อบ่หรือว่าจังใด
มาอยู่
โอ้โดยโดย ไปสิโอ้ลมกับพ่อน้องคนหน้าเพิ่นเลยเนาะ มากับพ่อน้องคนหน้ามื้อนี้สบายดีเด้อลุง
โดยมากับสาวบุญตาให้เก้าโดยสบายดี
โดยสบายดี <laughs> ไปะจ้ะโอ้ลมน้ำกันเลย
โดย แม่โอ้ น้องหน้าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่ก็มา
เอ้ามาไพ่น่ะ มาไพ่น้องละ
มาน้องแอนนาบ่
มาเองนี่
เอะจังพออะไรสิเนาะ
โอ๊้ มีคนมา
เลย
มีเข้ามานะ
มีหมาสามตัว
มาโตื
อ มคือว่าเห็นในไลน์ช่องเพิ่นว่า อันน้องแอนนาสิมีข่าวดีสินะ
โอ้ก็เลยมา
ว่าถามแล้วเพิ่นว่าแม่นอีดี
โอ้เป็นแม่ดีดิ
เนาะลังน่ะ
เออน้องแอนนา
โดย
อืมมื้อใดเพิ่นสิมาขออ้าวเว้า
ดีใจน้ำลาย
เพิ่นว่าวิทย์บุญออกพรรษา
เบิ่งดู ออกพรรษาบ่
โอ
โดย
้
อืมเพิ่นบ่ได้ตัวบ่ถามเพิ่นคักแน่แหละ
เพิ่นบ่ได้ตั๋ว
<laughs>
โอ้บ่ได้ตัว
โดย
อ่ากับพ่อกับแม่เพิ่นก็เว้าแล้วบ่กับพ่อแม่เจ้าน่ะ
อืม
เพิ่นก็เว้าแล้ว
คุยแล้วบ่น้องล่ะ
โอ้คุยแล้ว
ค่าดองเท่าไรบัด
กระดองหกหมื่นคือส่ำปลาสะแบงตะกี้
โอ้
อ๋อเริ่มต้นใหม่คือซ้ำเก่า
ค่าดองหกหมื่น โดยโดยก็มีคำนำบ่ล่ะมีบ่
<laughs> มีเท่ามีบ่
ก็มีอยู่
โอ
พวกงัว้เด้มีบ่งัว
งัวบ่มี
โอ้สุดในว่าหก้หมื่น
โอ หกหกหมื่นแล้วก็คำจักบาท
คำหนึ่งบาท
โอ้หนึ่งบาทอื
อืมทองหนึ่งบาทพี่น้องเลยเนาะ
มโดยโดยโดย
แล้วก็รวบๆแล้วก็ประมาณ บ่ฮอดแสนเนาะหรือว่าแสนหนึ่งแหละเนาะ
แม่น โดย
เพราะว่าทองช่วงนี้ก็เท่าไรล่ะ
เอ่อ
สามหมื่นกว่าเกือบสี่
สามหมื่นบ่
ยังว่าได้บ่เคยซื้อ
ต้องสี่หมื่นกว่าแท้สาวนี่
<laughs> แม่นบ่
แม่น
โอ
ซึ่ง้
หันดิ
น่าจะสี่หมื่นปลาย
บ่เคยซื้อคำ <laughs> บ่จักเนาะน้องแอนนา
รวบรวมแล้วก็สิประมาณแสนกว่าเนาะ แต่แต่อ้ายเพิ่นก็เว้าอยู่เดะ
อ๋อ บ่
ว่าว่าอ่าอยู่ประมาณแสนกว่าพุ่นน่ะ
โอ้
ถ้ารวบรวมเบิดนะ
รวมกินรวมอยากก็ตกอยู่แสนห้าเนี่ยไป
แม่นประมาณนั้นแหละวะ
เนาะ ค่อยว่านะเพราะว่าก็จะเดินทางมานี่ก็
แม่น โดย
มันต้องใช้จ่ายก็บ่หลายดอกเพราะว่า
แม่น บ่หลายดอกค่าใช้จ่าย
แม่นก็สิมันแสนห้า เนาะ
ในจ่ายทั้งบ้านทั้งแม่เนาะ
อืมชื่อผู้ใหญ่นี่
มันบ่หลายปานใดดอก
อัน ลุงก็ฮู้บ่
อ่าคู่กับเพิ่นอยู่
โอ
คู่กั้บอ้ายเพิ่นนี่เนาะ
โดยเป็น เอฟ ซี ลุงพ่อน้องคนหน้าพี่น้องอืม
โดย โดย ก็เพิ่นเห็นน้องแอนนานี่ก็แต่ปีกายนี่ได้
โอ้
แต่พอดีว่าเพิ่นบอกว่าน้องแอนนาอายุยังน้อย
โดยโดย
ก็เลยบ่กล้าเข้ามาหาเพิ่นประมาณนี้นะ
อืม
บ่กล้าทัก ก็เคยโอ้ลมก็เคย
โดย
ก็ให้เล่าให้ฟังอยู่ว่าน้องแอนนานี่ เพิ่นน่ารักอะไรประมาณเนี้ย
แม่นคนคันว่าได้น้องแอนนาก็คือสิบ่ผิดหวังเพราะว่าเพิ่นนิสัยซื่อ
แม่น แม่นใช่
คือว่าเพิ่นสิบอกรอนสอนง่ายอยู่เนาะ
แม่นอยู่
เพราะเพิ่นเป็นคนแบบน่ะเฮาเว้าหยังก็จะเว้าตามมันนะ
อืม แม่นแม่นอยู่
บอกว่าอิหยังก็เพิ่นอื่นบอกบอกนำฟังความบอก
บอกว่าจังไงบอกฟังความเนาะบ้านเฮาเนาะ
<laughs> บอกฟังความอืม
ยังไงบ้านเฮาบอกฟังความตามตามหลังฟังความประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น บอกตามหลังฟังความพี่น้องเอ้ย อืมสิไปอยู่ไทยบ่บัดนี้น่ะ
ถ้าเป็น
โดย
อ
โอื
ม
สิไปอยู่ฝั่งไทย
ก็
ถ้าว่ามั่นพอพอกันแล้ว ก็เพิ่นสิเอาเอาไปอยู่ฝั่งไทยนำ
โดย
อื
อืม
ม
เอาไปนี่ไปอยู่บ้านเพิ่นหรือว่าจังเฮ็ดงานหน่อยนะ
เพิ่นก็ไปให้เฮ็ดงานแหน่
โอ้
แม่นแม่นไปก็ต้องทำมาหากินเนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่ซื่อก็บ่ได้อายุยังยมยังน้อยอยู่
โดย แม่นแม่น แม่นก็ก็บ่จักคงอยู่อีกนี่
แม่นอยู่บ่เป็นดอกเนาะ
อืม แม่นอยู่
ก็หาเงินหาทองมีเงินรับเงินเดือนก็
อืม
เก็บไว้ฝากมาให้แม่แน่เก็บแน่
โดย
หรือว่าทางอ้ายเพิ่นมีงานชวนตู่บ่
เพิ่นก็มีงานให้เฮ็ด
โอ
อื้ มเพิ่นมีงานให้เฮ็ดเนาะ
โดย
ยันว่าเป็นแม่สีเรือนก็ได้ล้างถ้วยล้างชามแต่งข้าวแต่งน้ำให้เพิ่นกินก็มีเนาะ
อืม แม่นอยู่ โดย แม่นอยู่แบบนี้ก็ได้เพิ่นมีงานการเพิ่นเฮ็ด
งานเพิ่นแบบ งานเพิ่นก็ดีแน่หั่นนะ
โดย
มีงานเฮ็ดอยู่เนาะ
เพิ่นเว้าแนวใดซะ
เพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดงานบ้านนี่แหละ
โอ้โดยๆๆ
เออแน่ กับข้าวจะผัดเป็นบ่ผัดกะเพงกะเพราได้บ่
ก็ได้
นั่นดีก็โอเคแล้วเนาะ
อืมแม่นอยู่ถือว่าโอเคครับแม่
ซักผ้าถูพื้น
ซักผ้าถูพื้นได้บ่น้อยนะ
ได้
นั่นดีโอเคแล้วจ้ะ
อืม บัดเท่านี้แหล้วผู้หญิงเนาะ
แม่น
สิไปให้เฮ็ดหยังอีกมากมาย
<laughs> เป็นแม่สีเดือนที่ดีตื่นดึกดึกเช้าอย่าว่าได้คือข่อยบ่เอาเด้อ
แม่น เวลา
<laughs> ข่อยตื่นที่หลังกว่า
อ่า เจ็บป่วยไว้สบายก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นเออบัดนี้ก็ล่มกันนี่มาโดนแล้วบ่คาเจ้าอกหักจากป่าแวงมานี่
ก็บ่ยังบ่โดนปานใด
อืมแต่ว่าลงลงรอยแล้วเนาะ
อืม
โดย
ฟังฟังเว้าหั่นนะ
ลงรอยหมายถึงว่าเขาร่วมกันคุมื้อว่าหน่อยนะ
อืม
ลางเทื่อก็บ่ได้คุมื้อปานใด
โอ
เออแน่นี่แหละคันคนสิฮักจริงบ่จำเป็นต้องโทรจู้จี้จุกจิกเนาะ
้ แม่นเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ มีงานเนาะเพิ่นก็
แม่น
โดย
มีงานมีงานตลอดนะอ้ายเพิ่น
โดย
เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาหยุดเนาะ
ก็ แม่นก็คือว่าถ้าเพิ่นว่างเพิ่นโทรมาสิบ่น้องล่ะ
โดย
อืมเจ้าบ่เคยโทรไปบ่
ลางเทื่อก็คืนนี้ก็โทรไปหาเพิ่นอยู่
อืมเพิ่นดับบ่ล่ะเพิ่นดับบ่
เออกลางคืน
เพิ่นก็หลับอยู่
อืมคันเพิ่นบ่รับบางเทื่อเพิ่นก็ติดธุระเนาะ
อืมเพิ่น เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นก็เติมน้ำมันนำลูกค้าอยู่เพิ่น
โอ
โอ
้
แล้วจั่งค่อยโทรหาใหม่แล้วก็เลยนอน
้
อืมโดยๆๆเพิ่นเว้าติ
โดย
อืมนั่นแหละคันเฮาต้องเข้าใจกันเนาะเพราะว่าคืออ้ายเพิ่นก็มีเวียกมีงาน
แม่นอยู่ มีเวียกมีงาน
คันเฮาโทรสายหนึ่งเพิ่นบ่รับแล้วก็อย่าเพิ่นเพิ่นก็โทรกลับเอง
เออเผื่อเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็โทรกลับเนาะ
แม่นไปจู้จี้จุกจิกบ่ได้ได้เนาะ
มื้อนี้เด้อะโทรมาแล้วบ่น้องแอนนามื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่เห็นโทรมา
ยังบ่เห็นโทรเจ้าก็ยังบ่ได้ทันได้โทรเนาะ
เออ
โดย
อืม
อืมอายุเพิ่นเท่าไหร่
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
ฮอดแล้ว
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ฮอดบ่ลุง
บ่ฮอดเพิ่นว่าอะไรวะเพิ่นว่าฮอดสิบสี่
โอ้ห้าสิบกว่ากับคนเพิ่นจะนุ่งสบาย
แต่ก็ยังหนุ่มกว่าลุงอยู่เลยยังหนุ่มกว่าได้
อืมนุ่งกว่าปลาแวงบ่
หนุ่มกว่าลุง บ่หนุ่มกว่า
ลุงนี่
เออ
ปลาเด้อเว้าได้กะ
ห้าสิบกว่าแต่เพิ่น
อ
เฮ็ดงานบ่หนักืแม่นเนาะ
ม โดยโดยหน้าตาโลได้เนาะหน้าตาดีได้เพิ่น
มาดของเพิ่นแม่น ก็โอเคอยู่เบิ่งแล้ว
อืมหันดิส
พูดจาก็ดี
เปคเลยอ่ะ พูดจาก็ดีอีก
แม่นก็คนก็คล้ายๆน้องแอนนาแหละเพิ่นแบบเพียวๆคือกัน
โอ้ โอ้เพียวๆน้อยๆอยู่ดิ
แม่น
อืม
ก็เห็นในกล้องแบบสด
เจ้าก็บ่ต้องร่มกับไผ
ๆแม่น
บัดนี้ค่ะ แม่นบ่
เราไปลบกับไผ
แม่นบ่ว่าก็ต้องคบใจกันไปก่อนเดี๋ยวล้มผู้นั้นล้มผู้นี้เด้มันกลายเป็นว่า
แม่นก็ต้อง แม่น
เจ้าสิหลายใจเนาะ
โดยแม่น
อืม
เอ่อลมกับอ้ายเพิ่นก็ขอให้ลมกับอ้ายเพิ่นไป
แม่นก็บ่ได้ว่าบังคับดอกคันว่าผู้ใหญ่ใจดีโทรมาก็รับได้เนาะ
ถ้า ถ้าว่าเพิ่นคอยเพิ่นให้คอยกับน้องแอนนาก็
อืมคอยบ่
คอยอยู่บ่
ก็ไว้ท่าเพิ่นอยู่เราก็ได้ดูใจกับเพิ่นไปเลย
คอยบ่ อื
เออแม่นความเนาะบ่ให้ฟ้าวเนาะ
มโดยโดยโดย แม่นแม่น
อืมทางเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมาปึ๊บปั๊บโลด
คือว่าน้องแอนนานี่ก็อ่า คำตอบคำพูดนี่ก็มีความหมายแล้วตอนเนาะ
แม่นคอยว่าบทเรียนเรานี่ดีที่สุดเลย
เป็น เป็นผู้ใหญ่ขึ้นหลายน้องแอนนาเนาะ
แม่น
โดย
หลังจากอ่าเลิกกับป้าแหวงนี่เนาะ
แม่นหลังจากที่ถูกตาเวงที่ชั่วเล่านะเนาะ
<laughs> เราผิดหวังว่าซั่นจ้ะ
แม่เราก็เลยตั้งใจว่าเนาะ
เป็นบทเรียนสอนใจ
โดย
หนึ่งมากะคุยกับอ้ายเพิ่นก็ได้แล้วว่าเพราะว่า จะได้ว่า เบิ่งใจกันไปนำ
โดย
โดย
คนเฮามันก็บ่แน่นอนเนาะคือน้องว่าอยู่
แม่น
หั้นนะแต่ว่าขอให้น้องเอน่าสมหวังเนาะตรงนี้เนาะ
โดย
อืม
อืมเป็นนึงคือว่าเศร้าๆสักหน่อยมื้อนี้
เนาะ
แบบบ่มีข้าวแหน่
ฮะ
อุ๊ยเข้า
โดย
มีข้าวกิน
โดย
เบิดล่ะ
เบิดแล้ว
อ่าบ่ได้กินข้าวเลยมื้อนี้
ข้าวผักก็มีข้าวอยู่ปั้นอยากกินนำกันสองคนสามคน
อืม
โอ้เสียงพ่อเพิ่นเป็นหยังก็ว่าน่าซีดๆก็เลยถามเบิ่ง
เนาะ หาน้องแอนนะ
บ่อิ่มข้าวกินไงชาขนมนั่นล่ะ
เข้า
ไปกินก็ได้
เข้าเบิดติ
โดย
เออ
อืม เบิดไปหึงบ่เฮา
ข้าวหากะเบิด
หรือว่าเบิดเท่ามื้อนี้
หากะเบิดมื้อนี้
โอ้แต่เก่าก็มีอยู่
โดย
อืมข้าวเบิดกินบ่ได้อิ่มเลยบ่เด่น
โดย
ยัง
ปั่นเดียวสองคน <laughs> สองสามกินขนมลงไปเด้อจ้ะเด้อ
ถ้ากินขนมไป
โดย
อืมโดยโดย สิว่าแนวใดเนาะข้าวเบิดนี่โอ้
อยู่ยากแหละ
บ่อยู่ยากเด้ข่อยก็คือกัน
นอนเราบ่หลับพู้นแหละ
ดีได้อจ้ะเรายังมาเว้านำเฮาเนาะ
แม่นๆดีนะน้องเพิ่นยังมาเว้านำ
อืม ข้าวเบิดติน้องล่ะ
โดย
อืม
สอบหนึงเท่าไรจากข้าวสารช่วงนี้นะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ซื้อแต่หุ่นก็จักสิสอบเท่าใด
โอ
ประมาณพันพันหน่อยๆ
้ แต่แต่แต่เก่าก็ซื้อกินบ่น้องแอนนา
โดยแต่เก่าก็ซื้อกิน
อื
อืม
ม
บ่กุ้มกินจักปีนะเนาะ
โดย
ครอบครัวเพิ่นหลายคนนะนาบ่นาบ่หลายเนาะ
โอ้ หลาย แม่น
โดย
นาขนาดดงนาป่าแบบน้ำแห้งก็แม่นว่า
ข้าวก็บ่งามเนาะ
บ่งาม
แม่นอยู่น้ำบ่อยู่ คือว่าเนาะ
คันเฮ็ดให้ใหญ่แม่นได้เนาะ
อืม
นาเจ้านะ
ข้าวก็ได้น้อยเนาะ
แม่น
ครอบครัวนี่ครอบครัวใหญ่มีจักคนน้องแอนนาเรือน
รวบรวมทั้งหมดต่อไปไทยก็สองคนก็มีอยู่สิบสองคน
โอ้ อ๋อ
ป๊อกินนำกันเลยเห็นได
โดย
อยู่อยู่เรือนเดียวกันนี่นะ
สิบคนเนาะเดี๋ยวนี้
โดย
ไปสองคนหนึ่งนะ
สองคนตัวนี้ปัจจุบันก็อยู่สิบคนรวมทั้งหลานทั้งหยังเนาะ
อืม
โดย
มื้อหนึ่งจักหวดเข่า
ทั้งเอื้อย
ลางเทื่อหนึ่งมื้อหนึ่งสองหวด
อืม
เออ
เช้าเที่ยง
โดย
เช้าเที่ยงเย็นเย็นชามเนาะ
โอ้ยขอยันสามพุ่นเด้อ
ถ้าถ้า
เที่ยงหนึ่งอยู่บ่
ก็เลี้ยงก็ถึง
โอ
โอ้ชามหวดผู้นั้น
้เพราะว่าคนระดับสิบนี่สิประมาณสามเที่ยวเนี่ยนะ
แม่นแม่นอืม ข้าวบ่สิเบิดเท่าใดแห้งแซ่บเลยแต่เก่า
เออ แม่นอยู่
แม่นบ่
โดย
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ก็แซ่บอยู่
อันเด้เนาะอืมข้าวมันมาเบิดก่อน
แต่ก็บ่เป็นหยังขอให้มันแซ่บมันเบิดก็อย่า ขอให้กินแซ่บ
<laughs> แม่น
เนาะ
อันกันบ่แซ่บแล้วเดือดร้อนได้เนาะ
แม่นคันมันข้าวบ่แซ่บอย่าเดือดร้อน อยู่ยากเลยพุ่น
<laughs> โดยไม่ได้ว่าซื้อกินเนาะเอ้ยได้ได้จัง
แม่นซื้อกิน
บ่ได้มีบ่ผู้ให้ยืมก่อนนะ
บ่มี
เพราะว่าช่วงนี้เดือนสิเดือนเดือนเก้าเดือนเนาะก็สิฮอดเลยเนาะเดือนแปดสิดับมื้ออื่นนี่
อืม แม่นอยู่ อื่นเดือนเก้ามื้ออื่นรับบ่มื้ออื่นอืม
มื้ออื่นดับแม่นมื้อฮื้อก็เป็นเดือนเก้าสิบเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ดโอ้ยังอีกสองสามเดือนเพื่อสิได้กิน
อีกสองสามเดือน แม่น
โอ้จุกอยู่เด้อนี่เพื่อเขาสิออกเนาะ
ถ้าเอาเงินใช้หน่อยนาซื้อแต่ละแต่ละเดือน
โดย บางเทื่อก็พากันไปหาเห็ดกับบักไม้ไปขาย
โอ
เออซื้อข้าว้ข้าวเป็นโลเอาบ่
โดยบางเทื่อก็เป็นโล
อื
อืมบ่เทื่อมันบ่พอกระสอบก็ซื้อเป็นโลเนาะ
ม
โดย
อืมอืมอืม
โอ้
เขาว่าได้สอบหนึ่งนี่ก็บ่ได้ฮอดเดือนแล้วนะ ได้ดอกสิบมื้อก็เบิ่งเพิ่น
แม่นอยู่
โดย
ฮอดหรือบ่
ก็น้อยนะขออนุญาตถามว่ามีมีมื้ออดบ่ว่าอดทั้งครอบครัวเลยแบบว่าบ่มีหาบ่ทันน่ะ
บางเทื่อก็แบบคือไปอยู่นำพี่น้องก่อนซี้นะ
โอ
ก็ถือว่ายังบ่ได้อด
้
โดย
อืม
อืม
มีมื้อนี้แหละก็เบิ่ง
อ๋อมีมื้อนี้มื้อนี้ก็
มีมื้อนี้ บ่แม่น
อ่าบ่ได้ว่าอดเนาะ
บ่แม่นอดมันบ่มี
แม่นขาด
มัน <laughs> บ่แม่นว่าอดได้มันบ่มีกิน
แม่นหมายหมายถึงว่าอดก็อดอดกินคือบ่มีน่ะเนาะ
อืม โดย
อดเลย ประมาณนี้
อืมช่างเป็นแท้เนาะ
อืม ดีแล้วยังมีกำลังใจมาพูดกับเราเนาะเว้านำเรา
แม่นแม่น ใช่เอ้ยบ่ฮู้ได้ว่าเจ้าอัน บ่มีข้าวกินมื้อนี้ อืม
กินแน่นอนนะมื้ออื่นเด้
เงินเอื้อยเอามาให้เบิดแล้วบ่ซะบ่หั่นน่ะ
ก็เบิดแต่โดนแล้วพอดีมีมีหนี้เขาก็ใช้หนี้นำเขาก็เบิด
โอ
อ๋อเงินพันหนึ่งอะได
้
โดย
อ๋อ บ่ตีเพิ่นดอกซั่นเนาะ
ติดหนี้แน่นอนเนาะ
คันบ่มีหนี้ก็สิได้ข้าวอยู่เนาะน้องล่ะ
โดย
ติดหนี้เท่าใดน่ะ
ติดหนี้แต่ละร้านก็เป็นสองแสนพู้นแหละ
โอ
อื้
เฮาแบบเฮาบ่มีแล้วไปเซ็นกินก่อนบ่
ม
โดย
อืมใช้เบิดแล้วบัด
ก็เบิดแล้ว
โอ
อืม้
เบิดแล้วแต่ว่า สิมีส่วนไปติดอีกอยู่เขาว่านะเพราะว่าเบิดเงินเด้
แม่น แม่นเบิดเงินน่ะมีส่วนติดอยู่
อื ม โอ้ยเมื่อยเด้เนาะ
หาหามันก็หาบ่ทันเพราะมันหลายคนเนาะ
แม่น
หลายคน
ของก็แพงเงินก็หายากพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่นอยู่ แต่เงินก็หาเนี่ย
โดย
หาบ่มีอ่าของตัวเองนี่ยากนั่นแม่น
แม่นแม่น
เนาะ เนี่ยเอิด
โอ้ถือว่า ฮู้รายละเอียดแล้วพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เนาะ
แม่น รายละเอียดเนาะ
<laughs> รายละเอียดก็ฮู้แล้วชัดเจนเลย
อืม โอเค
ออกพรรษาว่าซั่น
อืมอันนี้ก็มาถามเรื่องความรักของน้องเนาะ
โดย
ฮู้เบิดแล้ว ออกพรรษา
แม่น
เพิ่นสิมาขอแน่นอนเนาะนั่นนะ
มาขอแน่นอน
โดย
อืมแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็เว้านำลุงอยู่บ่
เพิ่นก็เว้าอยู่
เออใครอยู่เนาะ
แต่ว่าว่าออกพรรษาอืม
โดย ตอนป่าเวงมานี่ก็ แบบอันนั้นมันเกินไปเนาะลามมือโพดเนาะ
แม่นก็ไวโพด
ไวโพด อันนี้เออเพิ่นก็สิมาขอแต่ว่าคันว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเว้าออกมาเนาะ
แม่น โดย
คือสิเว้าจริงอยู่ดอกแล้วก็ได้
อืม
เพราะว่าน้องก็
คือสิว่าจริงอยู่เนาะ
น้องก็เป็นคนใส่ซื่อ
อืม
อย่าสิไปคิดเด้อพี่น้องว่าน้องแอนนาสิหลอกไผนะเนาะ
คือสิว่าจริงอยู่เนาะ วัน วันก่อนมันน่าจะอ้ายเพิ่นก็ให้ไปเลี้ยงหมูกระทะอยู่
โอ้มือเธอพ่อเจ้าหั่นบ่โอ
โดยโดย้ ว่าเอาเงินมาให้
อิ่มบ่
ก็อิ่มอยู่
โอ้รู้จักฉันว่าจักว่าเลี้ยงหมูกระทะขึ้นรถนำมาเด้
ไปเลี้ยงหมูกระทะคือสิว่าจริงอยู่ดอกอ้ายเพิ่นก็ได้
เออเพราะว่าเพิ่นเว้าจริงให้เฮ็ดจริงเนาะเขาให้เพิ่นคือให้เนาะ
แม่น แม่น แม่น
ก็สงสาร ก็คันเพิ่นว่าเอาไปอยู่นำก็ไปโลดเนาะเพราะว่าครอบครัวน้องนี่
แม่น
หลายคนเด้อ
ก็น้องแอนนาก็เคยถามเพิ่นนะว่าว่าเพิ่นมีลูกจักคนจักคนเคยถามบ่
ก็เคยถามแล้วว่ามีลูกคนหนึ่ง
โอ้
แล้ววันนี้เพิ่นได้เลิกล่านั่นฉีกแล้วบ่ใบยาหงยาห้างเพิ่นน่ะ
เพิ่นบ่ได้จดทะเบียนรถ
โอ้
โอ้ใครอยู่เนาะ
เพิ่นมีครอบครัวมาก็บ่ได้จดทะเบียน
แต่บ่ได้จดทะเบียนสมรส
อืม
ถือว่า
ถ้าเลิกก็เลิกเลยเนาะ
เลิกก็เลิกเลยแบบ อืม แบบแบบว่าบ้านเฮาก็บ่ได้อัน อ่าหยังสิใบน้ำจดใบน้ำตาลนี่แหละเนาะ
แม่แม่นมาก็จดไปต่าง
แม่นคันบ่มีใบน้ำตาลก็ถือว่าไปไผไปมัน
โดยต่างคนต่างไป
ถ้ามีใบน้ำตาลคันบ่สีก็ คือกันกับ
แม่น
ทะเบียนสมรสเพิ่น
ก็บ่แล้วคือกัน
บ่แล้วคือกันเนาะแต่ว่ายังดีได้บ้านเฮาสามปีถือว่าสละสิทธิ์เลย
โอ้บ้านเฮานะ
แม่น แต่บ้านเพิ่นบ่ได้เนาะแบบคือตลอดจน สิ้นลมหายใจว่าซั่นซะตัวนี้เนาะ
ว่าสิ
แม่น
ถ้าว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่บ่ยอมเนาะว่าง่ายๆเนาะ
โดย
ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ยอมก็สิ เอ่อขึ้นตลอดบ้านเฮาโอ้กฎหมายออกมาแบบนี้เนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่นแม่นสามปีเห็นบ่สาวพรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอสพรเลิกแล้วบ่
แม่นเด็ก สามปีเพิ่นบ่มาแล้วก็ย่าหั่นนี่ มีปัญหาเนาะ
โดย
ยังดี
<laughs> แม่นอืมคักก็ดี
ดีใจน้องแอนนาหลายเนาะ
ดีใจแล้วบัดนี้
มา
แม่นบ่ว่าคือสิปึ๊บปั๊บข้อยคิดว่ายันเพิ่นว่าสองสามมื้อมาอีกหั้นนะอืม
อืมโดยโดยโดย
คันว่าเฮาฟังยาวๆสิก็
ก็เฮาก็สิ
ใครแน่
แม่นไผแน่ก็
โดย
คำเว้าของอ้ายเพิ่นก็สิมีเหตุผลอยู่เนาะ
แม่นแม่น เราเป็นผู้ใหญ่แน่หั้นแหละ
แม่น
คือป้าเวงก็
แค่ โดย
จักใหญ่บ่ใหญ่แล้วก็จนเฒ่าแต่ว่าก็คนละแบบเนาะ
ก็ทางอ้ายเพิ่นก็อยากให้เวลาน้องแอนนาพร้อมนะอยากให้เวลาเจ้าของพร้อมเบิ่งเนาะ
อืม อืมแม่นแม่น แม่นเพราะว่าก็คุยไปก่อน
อยากอยาก โดย โดยอยากคุยอยากพิสูจน์กันไปนะ
คุยกันไปนำเบิ่งกันไปนำ เพราะว่าใจนี่มันเบิ่งแป๊บเดียวบ่ได้เนาะ
โดยแม่น
โดย
อืมลิ้นกับฟันเฮามันก็ยังบ่ได้กัดกันบาดเดียวโลดได้
โดยดี โดยแม่น
<laughs> เนาะน้องล่ะ
แต่ก็ดีถ้า
โดย
อืม
อันเบิ่งใจกันไปฮอดสามเดือนจั่งซี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
เพิ่นก็ แม่น ให้โอกาสกันและกันแบบเนาะ
แม่นอยู่
เบิ่งใจกันเด้ ไปปึ๊บปั๊บเลยมันบ่ดีเนาะ
โดย คือว่าแล้วอ้ายเพิ่นก็มีการมีงานเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยจู้จี้ปานใดดอก
อืม แม่น เก็บเงินเก็บทองนำเนาะนางอ้ายเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวเราให้ยังให้น้องแอนนาไป
เออเราอยากให้ไปทำงานก่อนบ่
โดย
เจ้าคือบ่เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังไปก่อนจ้าแบบเก็บเงินเก็บทองได้แล้วก็
มันบ่มีเงินเก็บไปเสียต้องซื้อข้าว
โอ
โอ้้หามานี่บ่พอสิได้เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ
โดย
เออบ่ได้คิดแบบเออคันสิบ่ว่าเฮ็ดได้แล้วก็เฮาก็ไปเที่ยวไปหยังแล้วก็เนาะ
อืมแต่ทางอ้ายเพิ่นก็เพิ่นบอกว่าถ้าสิมาสู่ขอน้องแอนนานี่ก็ต้องต้องยก
เที่ยวเบิ่ง
ญาติพี่น้องน้องแอนนานี่ไปเบิ่งครอบครัวของเพิ่นก่อนประมาณ
โอ้ให้เบิ่งรายละเอียดก่อนว่าเพิ่นสิเลี้ยงน้องได้บ่
แม่น โดย
ครอบครัวน้องแอนนาก็สิรับได้บ่สิบ่
ถ้าว่า โดยโดยประมาณนี้แหละ
โอ้คือสิดีแท้เนาะ
ก็ต้องไปเบิ่งแล้วให้
อืม
เราบ่ได้ว่าสิมาสู่ขอด้วยตัวที่ว่าไวๆนี่บ่แม่น้
โอ
ต้องยกไปเบิ่งก่อนไป
ให้ไปเบิ่งก่อนน้องพอใจจังมาขอ
แม่น แม่นประมาณนี้แหละ
โอ้เราอะสิบ่
ตามอ้ายเพิ่นว่านะ
โดย
เออเออเออโดยโดยสาธุ
ตามอ้ายเพิ่นว่าคือว่าแบบนี้
ถือว่าเพิ่นนี่รอบคอบเนาะ
โดย โดย
ทั้งนี้รับบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ให้ไปเบิ่งครอบเบิ่งครัวก่อน
ไปเบิ่งครอบครัวก่อนว่าพี่น้องเขาพร้อมบ่อะไรประมาณนี้
อ๋อ โดยโดย
ถ้า
นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยก็
พี่น้อง น้องแอนนาพร้อม
แม่นอยู่
แล้วก็สิพร้อมที่จะมาหมั้นหมายไว้ประมาณนี้
อื มโดย
นี่เนาะ
โดยโดย
ให้พ่อคนหน้ามาเล่าให้ฟังหลายเทื่ออยู่ดอก
อืมมื้อนี้ก็ได้มา
โดย
ได้ยินจากปากพ่อคนหน้าเลยก็อุ่นใจอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางลุงเพิ่นได้ลมน้ำอ้ายเพิ่น
โดย เพราะว่า อ้ายก็เป็น เอฟ ซี มาปีปีกว่าๆแล้ว
โอ้แต่ว่ายังบ่ปรากฏตัว
โดย
เออก็เลยมักไอ้หน้าก็เลยปรากฏแล้วบัด
แต่ก็เคย เอ่อ เอาหันเอานี่เอาเงินเอาทองให้กันเรื่อยอยู่อ้ายเพิ่นก็ได้
อืมโดยโดยถือว่าเพิ่น support มาอยู่
แต่ว่า โดยแต่ความรักของเพิ่นนี่ก็
อืม
ก็มีคือกันแต่ปีกาย
โดย
แต่เห็นน้องแอนนาเปิดคลิปใหม่ๆ
โอ
แต่ก็คิด้ว่าน้องยังน้อยประมาณนี้
แม่นแต่จริงน้องก็บ่น้อยแล้วบัดนี้นะสิบแปดเต็มเนาะ
เพราะว่าน้องเพิ่นก็
โดย
ปีที่แล้วก็สิบแปดบ่สิบแปดบ่ได้สิบเก้าบ่ฮู้แหละปีนี้
จักเพิ่นเว้าไปเลยแต่ว่าอายุแท้ๆนี่ คือสิบแปดปีนี้เนาะ
แปดปีนี้เนาะ
แม่น
นั่นแหละทางอ้ายเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้บ่กล้ามัน
เจ็ด
ยันภาคผู้เยาว์เนาะเราก็ได้
อัน โดยกล้านี่ พอเรากล้ามานี่เนาะพอเราเห็นอ้ายเฉวงเด้
โดย
อ้ายเฉวงมาดิ้นในสาวแอนนาก็มาจีบต่อประมาณนี้
โอ
พอเลิกไปเลย้แล้วว่าเออ กู อ้ายอายุส่ำนี้ก็คือสิคุยกับน้องแอนนาได้ประมาณนี้นะ
ขนาดหกสิบน้องแอนนายังรับได้แม่นบ่โอ้แม่นความ
แม่น ประมาณนี้แหละ
ห้าสิบสี่นี่บ่เฒ่าเด้อห้าสิบสี่
โดย อ้าย อ้ายก็เลยคิดว่า สงสัยสิแอบยิ้มเนี่ย
เออ <laughs> โอ้
เพราะว่าหกสิบเด้ปลาสเวงหกสิบกว่าเนาะ
ยจ้าได้เนาะ แม่นหกสิบหกสิบแต่ว่าสีสันเราบ่ค่อยมีเนาะแบบเราคนแบบเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่หรือว่าเรากินเหล้าขาว
แม่ โดย แม่ แม่น
สิประมาณนี้นะ เขาก็แล้วแล้วก็แล้วไปเนาะเรื่องของเพิ่นก็ได้ <laughs> อ้างว่าพื้นว่าอ้ายเราสิเปรียบเทียบอายุใส่กันเนาะแล้วก็มีหวังหั้นนะ
โดยเรื่องของเพิ่นเนาะ โดยโดยเราก็มีหวังบัด
แม่น
เราหาสิบสี่แล้วเอ้ย
เออ
มีหวังเลยบัด
โดย โอ้ดีใจนำน้องแอนนาได้อซะเด้อขอให้ฮักกัน
แม่นดีใจนะเพิ่น
เบิ่งใจกันไปก่อน
โดย
คอยเว้าคอยหยังเพิ่นโทรมาก็รับบ่แม่นสิว่าเออเพิ่นบ่
ให้ แม่นอยู่
เพิ่นบ่ว่างก็บ่ให้จู้จี้จุกจิกกับเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีงานมีการน้องหล่าเอ้ยเด้อ
อืมจี้เนาะ
โดย
อย่าเจ้าใจร้อนนะนะข้อยว่า
อืม
ก็บ่
<laughs> เออบอกน้องไว้เนาะ
ของของชีวิตครอบครัวนี่มันก็ต้องดูใจกันเฮิงเติบแล้วแอนนาเนาะ
แม่นเ
แต่
โดย
พื่อสิ
ก็สามเดือนนี่ก็ถือว่าบ่ช้าถือว่าบ่ไวเนาะก็พอดีประมาณกลางๆนี่เนาะ
แม่น แม่น เฮาบ่แม่นเฮาสิปลูกเฮือนน้อยดินเนาะ
แม่น
เฮาสิฮื้อได้ง่ายๆเด้อน้องล่ะ
แม่นอยู่คน
คือฮักกันไปนี่ยาวนาน คือทางอ้ายเพิ่นนี่ข้อยเบิ่งแล้วเขาสิฮักให้ดี
โดย
บัดนี้เราก็แต่ว่าให้ใช้เวลาหนึ่งมากก็ขอบ่ได้เนาะเข้าพรรษาเนาะ
โดย ศึกษา
แม่น
เราก็ต้องถือเนาะ
เข้าพรรษาขอบ่ได้
อืม แม่นอยู่ว่าว่าขอไล่บ่ค้ามันมันก็ค่าอยู่แล้วเนาะ
อืม ค่ะ
บางทีก็ อ่าคิดว่าอยากเป็นครอบครัวยาวยืนประมาณนี้เนาะ
แม่นมันมันแล้วแต่เพิ่นถือเด้แต่ว่าส่วนมากส่วนหลายบ้านเฮาก็ถือเนาะ
โดย
ออกพรรษาแหละบ่ได้ขอเนาะ
ถือกันเนาะ โดย
โดย
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นประเพณี
อืม
ที่ว่า
ขอให้อดใจรอเนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแม่น คันบ่ถือบัดยันมัน แนวบ่ดีเนาะว่าซั่นซะกลางพรรษานั่นแหละว่าว่าอีแหละ
โดย
<laughs>
ก็ผิดพลาดขึ้นมาอีกเดิ
ผิดพลาดขึ้นมาติอีกแล้วเนาะ
แม่นอยู่
โดย
อันนี้ก็มีแต่ว่าให้น้องนี่ก็เจ้าต้องฝึกไว้
ประมาณ โดย
ขยันไว้เฮาเข้มแข็งไว้ เฮาสิไปสู่กับอ่าสร้างครอบครัวว่าซั่นซะ
อืม มันก็ต่าง
โดย
บ่เฮ็ดคือเด็กน้อยเนาะ
กันอยู่กับ เราอยู่ธรรมชาติเนาะ
แม่น
แต่ก็น้องแอนนาก็เพิ่นก็เก่งอยู่ดอกของมื้อนี้เนาะ
แม่นดำให้ดำนาก็โอเคได้เบิด
อืมดำไร่ดำนาก็เก่งอยู่พี่น้อง เรื่องหากบหากินหาอยู่ใช้นำครอบครัวเนาะน้องแอนนาเนาะ
<laughs>
โดย
แต่แต่มาเสียอย่างเดียวคือว่าเฮาไปหาหาเงินหาทองมาซื้อข้าวบัดครอบครัวบัดหลายคนก็สิบ่กุ้มกันเนาะ
ถือว่าโอเคอยู่ แม่น แม่นอยู่
โดย
บางเทื่อบางใจมันก็ไขว้ขี่คือว่าแหละเนาะครอบครัวของเรามันก็
อืม
ขาดอะไรหลายอย่างอะนะ
แม่นแต่สมมุติว่าเออเฮาน้องแอนนาไปหาเงินได้แล้วแต่ก็น้องม่อมมีครอบมีครัวแล้วต่างคนต่างไปแล้วก็หาเงินหาทองให้พ่อแม่ก็
อืม
อาจสิสบายพ่อแม่เฮาเนาะ
โดย
โดย
นั่นแหละมันจังพ้นจากความทุกข์ว่าซั่นซะ
แม่น
ถ้าเฮาอยู่แต่อยู่บ้านสิว่าชมบรรยากาศคือจะเว้ามื้อนั้นบ่ได้เด้น้องหลา เบิ่งแต่เขาแต่น้ำไปหาหน่อไม้หน่อตอกเฮาจะบ่เห็นความเจริญเนาะ
อืม แม่น
เฮาบ่ไปจากบ้านคือเพิ่นเว้าหั้นแหละบ่เห็นด้านแดนไกลเพิ่นว่า บ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความรู้เจ้าเฮียนฮอดไส
เฮ็ดจบแค่ ป. ห้า
หาโปหาเจ้ากลัวข่อยได้นี่
โอ้ เนาะ
อืมกลัวเจ้าอยู่บ่
แต่พ่อบ่มีเงินเรียนต่อ
กลัวแล้ว
กลัวข่อยแล้วเจ้านี่
เลี้ยงลุงปสองเลยนะ
อ้าวข่อยโปสี่ก็บ่ได้จบ
สองเลย บ่จบคือกัน
อืมถือว่าชุมเจ้า
แต่ว่าก็อ่านได้นะ
การศึกษาดีก็ค่อยอันนี้
แต่ว่ามีเงินเรียนต่อก็สิเรียนแต่กี้
โอ้ เบิดสิ้นแล้วสิบแปดแล้วบัดนี้
บ่มีเงิน บ่มีเงินไปต่อ
แต่บ่ได้
อืมก็มีแต่ว่าเฮาเรียนรู้ไปในตู้เนาะ ในโทรศัพท์โทรศัพท์หั่นแหละเฮาเรียนอ่านเรียนหยังก็ได้อยู่
โดย
เป็นอยู่บ่ล่ะ
บางเทื่อก็อ่านได้ก็บ่หลาย
โอ
อืมคงสิ้อ่านได้เบิดแท้เนาะแม่นเนาะ
คงสิได้แค่ปห้าเนาะ
บางเทื่ออ่านบางเทื่ออ่านก็บ่แตกซี้
โอ
โอ้
มันก็คัดๆอะไรประมาณตัวย่อเนาะตัว
้
โดย
ย่อกับตัววัดครับ
ตัวโยละกายว่าสิตัวอ่านได้ละอ่านว่าสิ <laughs> เออ
เทื่อก็อ่านได้แต่พิมพ์ก็พิมพ์ได้อยู่
โอ
อืมโด้ยๆแม่นอยู่
แน่ถือว่าโอเคแล้วเนาะ โอ
พิมพ์ได้ก็ถือว่าโอเค
้ เอื้อยนั่นบ่ได้เลยเอื้อย <laughs> อ่านได้อ่านอ่านได้เขียนบ่ออก
อืมคือกันอ่านได้แต่เขียนบ่บ่ออกเขียนบ่
อ่าอ่านนี่เป็นภาษาไทยนี่นะคันลาวนี่ได้เบิดอยู่
เขียนบ่งามได้ว่าง่ายๆเนาะเขียนบ่เป็น
ลาวนี่ได้ลาวนี่แต่ว่าไทยนี่ยอมพี่น้องเอ้ยเนาะตัวเป็นก็เป็น
เพราะว่าเขาเขาหน้าก็สิรู้นี่ก็ได้เรียนเมืองไทยเนาะ
โอ
แต่เมืองลาวนี่ภาษาลาวนี่เราเว้าง่ายๆ
้ บ่เป็นบ่บ่เป็นบ่บ่ปานใด
บ่เป็น
ตัวลาวหั้นนี่
ตัวลาวนี่บ่เป็นเด้อ
<laughs>
ตัวลาวบ่เป็นคำภาษาไทยนั่นพอได้นะ
เออ เอาเฮาเส้นหันเส้นนี่เนาะ
แม่นเพราะว่าเราได้เรียนอยู่เมืองไทย
อืม
มีครูพิเศษมาเรียนนี่เพิ่นก็
โอ้ดีเด้เจ้า
แม่น
อืม
ก็มีเฒ่าแก่คือที่เคยไปเฮ็ดงานนั่นนี่
โดย
เฮ็ดงานนะครับเพิ่น
ลาวนี่พิมพ์ได้เบิดข่อยอ่านได้ แต่ว่าเขียนได้เบิด แต่ว่าก็บ่งามก็โอเคเนาะ
เฮ็ดงานนำเพิ่น บอกว่าบ่เป็นหนังสือเพิ่นก็ได้เอาครูพิเศษมาสอน
อืม หารเจ้าก็
สอนเป็นปีพุ่นใด
เจ้าก็บอกอ้ายเพิ่น <laughs> บ่เป็นหนังสือเพิ่น
แม่น แต่กี้น่ะรับรับออเดอร์อ่านออเดอร์นี่สิบ่เป็นเลย
อืม
สิรับเขียนพวกเครื่องดื่มแล้วก็สิบ่รู้เลยเนาะ
โดยโดย บัดนี้อะหยังอะหยังเฮาก็พอรู้เนาะ
แม่นอันนี้เราก็พออ่านได้
โดยคำว่าเด็กน้อยเนาะลูกเต้าไปเรียนอยู่ไทยนี่สิเป็นง่ายเลยล่ะ
แม่น แม่น
อันนี้เฮาใหญ่แล้วเฮาไปเรียนยังยังจำได้เนาะก็คือเว้าง่ายๆคือภาษาอังกฤษนั่นแหละเนาะ
แม่น
อืมไปจ้ะทางเฮาก็รู้รายละเอียดแล้ว
แม่น
ก็สิพอประมาณนี้ก่อนแต่ว่าสิมาอัปเดตน้องเพิ่นอยู่เนาะว่าความหักฮอดใจแล้วอีกหั้นนะ
โดยต่อๆไปอีกเนาะ แม่น
อย่าสิว่าเสือกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากรู้ว่าที่น้องแอนนะโอ้รุ่นอยู่ได้เนาะหนุ่มไทยนี่มาให้ไทยอ่าหนุ่มไทยสาวลาวนี่อยากให้สมหวังกันทุกคู่หั้นนะ
แม่น
เนาะ
โดย
เออไปซะเฮากับเมื่อเนาะ
ไป ก็สิได้ลำลาน้องนาก่อนเนาะ
โดยเมื่อก่อนเด้อสาวน้องหละเด้ออ่ะสำบายดีโดย
สบายดี